สวัสดีครับ Android Auto Thailand นะครับ มารีวิวในส่วนของจอตรงรุ่นของ Mazda CX แปด นะครับ รุ่นนี้เป็นตัวท็อปนะฮะ ใส่กล้องถอยนะฮะ ภาพตัดเป็น สามหกศูนย์ ปกตินะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเรากลับมาในโหมดของ Mazda กดตรงนี้นะ นี่นะเพิ่มเสียงลดเสียงได้ปกตินะฮะ control พวงมาลัย iDrive นะฮะ ระบบเดิมสามารถใช้งานได้ปกติ ถ้าเราเข้าในระบบ Android นะฮะ คลิกตรงนี้นะฮะ นี่นะฮะ แล้วก็ สามารถใช้ดู YouTube ได้เลยนะครับ นี่ แชร์อินเทอร์เน็ตให้กับหน้าจอนะ นี่ฮะ เล่น YouTube ได้นะครับ ส่วน YouTube นะฮะ แล้วก็สามารถใช้ในส่วนของ NETFILX ได้นะครับ NETFILX สามารถรองรับได้นะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของ การนำทางผ่านระบบ Google map นะครับ ใช้งานได้เหมือนกันนะฮะ ทีนี้ แล้วก็สามารถใช้ในส่วนของ Disney Hotstar นะฮะ สามารถใช้งานได้ ส่วนแอปเพิ่มเติม เอ่อ Equalizer สามารถตั้งระบบเสียงเป็นระบบ ดี เอส พี นะฮะ แล้วก็สามารถเข้าในส่วนของตัว Play Store นะฮะ เล่น Play Store ได้ ครบเลยนะฮะ Music นะฮะ ถ้ามีเพลงก็มีใช้ Music ได้ ครบครันนะฮะ ตรงนี้ Car Link นะฮะ สามารถลิงก์ผ่าน Apple CarPlay ได้ นะครับ แล้วก็จะมีระบบอื่นๆ สามารถมากมายเลยนะฮะ ตัวนี้ครบครันเลย ไม่มีการตัดต่อสายไฟนะฮะ เป็นการใช้ส่วนของระบบ ปลั๊กตรงรุ่นเลยนะครับ นี่นะฮะ สามารถตั้งค่าได้นะฮะ Wi-Fi ต่างๆ ถ้าใครสนใจงานติดตั้งแบบนี้สามารถติดต่อได้ที่ Android Auto Thailand นะ สวยงามมากนะ ตรงรุ่นแบบนี้เลยนะครับ พอดีเป๊ะ ครับผมวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ